สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องเอกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนักเตะเพชรในตมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำในตำแหน่งปีกซ้ายสายสปีดแล้วก็สารพัดประโยชน์ด้วยนะครับเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง balance ดีแล้วก็เลี้ยงบอลดีแล้วก็ยิงดีด้วยนะครับบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าใครทำ full เพชรในตมอยู่แล้ว ต้องมีนักเตะคนนี้ครับก็คือเปโดเนโตนั่นเองนะครับจากสโมสรวูฟแฮมตันโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการหาและก็แนวทางการอัพด้วยนะครับใครอยากได้เนโต้นะครับร่างนี้ก็คือสีดาวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับกดไปที่ Contact กดเข้าไป ไปที่นะครับ Standard Player List ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้ไปเลือกตัวนี้นะครับฟิลเตอร์ครับกดฟิลเตอร์ก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกที่ club team นะครับกดเข้าไป club team ตามผมเลยนะครับแล้วก็ไปที่ยุโรปครับกดเข้าไปแล้วก็ให้มาเลือกที่ English League ตรงนี้นะครับกดเข้าไป English League ครับแล้วก็ให้เลือกที่สโมสรวูฟแฮมตันนะครับนี่วูฟแฮมตัน วาย บี ตัวนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กด done ไปนะครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ position นะครับ position ตรงนี้ก็คือเป็นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับตรงนี้นะครับปีกซ้ายนะครับเมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปแล้วก็ done ไปนะครับโอเคเราก็จะเห็นเปโดเนโต้นะครับนี่คนนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น จี พี ครับเป็นนักเตะสี่ดาวนั่นเองนะครับมาดูสรรพคุณของเปโดเนโต้นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรอายุ ยี่สิบสาม ปีครับนี่คนนี้นะครับดูครับ playing style ก็คือ Prolific Winger โอ้โหเป็นปีกที่ทุกคนน่าจะชอบเนี่ยตามสไตล์เขานะครับเห็นไหมครับสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยกันนะครับทั้งปีกขวาซ้ายต่ำปีกขวาซ้ายสูงแล้วก็สามารถเล่นกองหน้าได้ด้วยนะครับเอเป็น Prolific Winger แล้วก็สามารถเล่นทั้งซ้ายและขวาเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์อีกคนหนึ่งนะเห็นนะครับมาดูค่าพลังคร่าวๆครับเอ้ตามนี้นะครับอันนี้ยังไม่อัพนะครับเอ้แค่ยังไม่อัพ speed แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ Acceleration speed ต้น แปดสิบสี่ แล้วนะครับ balance ก็ เจ็ดสิบแปด แล้วการใช้สองเท้าอยู่ที่ สาม เต็ม สี่ นะครับไปดู skill ของเปโดเนโต้นะครับก็จะมี skill สเฟนครับก็คือ skill สับขาหลอกอ่า flip flap ครับบักไซ turn ครับเอเลี้ยงหลบผู้ต่อสู้นะครับ cut behind and turn ก็มีนะครับ sole control โอ้ long range curler ก็มีนะครับปั่นโค้งโค้งลาโบนานะครับแล้วก็ skill เรียกฟาว gamesmanship นะครับถ้าใครอยากซื้อก็กดไปที่ทรายแล้วก็กดไปที่ จี พี เจ็ดหมื่น จี พี ครับบอกเลยว่าเล่นเปโดเนโต ใครชอบเป็นแบบสาย speed ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บอกเลยยิงดีด้วยนะ ตัวนี้นะครับ Kicking Power Balance ดี Speed ดีอ่า Offensive Awareness หรือ Attacking Awareness ดีนะครับ Ball Control ดี Dribbling ดี Tight Possession ดี ที่สำคัญนะครับ ส่งสั้นส่งยาวก็พอใช้ได้นะครับ ไปดูแนวทางการอัพนะครับโอเคนะครับ ไปดูแนวทางการอัพ โอเค เอาไปโดเนโตแทนมานี่ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะถ้าใครสมมติว่าไม่มีการอัพเลเวลก็ไปโอนเวลนะครับ ก็กดไปที่ Legacy Transfer ครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอานักเตะที่หมดสัญญามาเห็นนะครับ มันค่อยจะไม่เปลืองการอัพเลเวลมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครอยากอัพตรงๆก็ไปที่ Level Training นะครับ อันนี้เผื่อมือใหม่มารับชมนั่นเองนะครับ โอเคเราก็อัพไปครับ การอัพก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอัพนักเตะเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีนักเตะในดวงใจอยู่แล้ว ยกเว้นจะทำ full เพชรในตมเองนะครับ เลเวลของเนโต้ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ กด process ไปแล้วก็ process ไปนะครับ เมื่อทำเลเวลตันแล้วนะครับ เราก็จะได้แต้ม Progression Point มา หกสิบแปด แต้มนะครับ กดไปที่ Player Progression นะครับ เพื่อที่จะอัพของเนโต้นะครับ ค่าพลังของเนโต้นะครับ กด auto นำทางครับถ้ากด auto นำทางระบบเกมก็จะอัพ สี่ สี่ สิบสอง สิบสอง แปด นะครับ Shooting สี่ ตัวนี้นะครับอ่า Passing สี่ ครับอ่า Dribbling นะครับ สิบสอง เอ่อ Dexterity นะครับ สิบสอง แล้วก็ Low Distance นะครับ แปด โอเคนะครับ ถ้ากดอัพแบบอ่า auto นะครับค่าพลังคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ boost นะครับ Attacking Awareness นะครับ แปดสิบเอ็ด Ball Control แปดสิบสาม ครับ Dribbling ครับ แปดสิบแปด Tight Possession แปดสิบ นะครับ Low Pass Lofted Pass นะครับ หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง Finishing ครับ เจ็ดสิบสอง โอ้ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับปีกปั่นโค้งๆก็ได้นะครับ speed ครับ นี่จุดเด่นคือ speed นะครับ แปดสิบเก้า นะครับ speed ต้นก็คือ เก้าสิบหก แล้วก็ balance เล่นง่ายแน่นอนครับ ตัวนี้ เก้าสิบ นะครับ บอกเลยจิตจัด ไปดูค่าพลังที่เราอัพนะครับ แล้วก็รวม boost นะครับ ไปดูเนโต้นะครับ เมื่อรวม boost ก็จะตันที่ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ ไปดูค่าพลังคร่าวๆครับ นี่ครับ นี่ Attacking ไปนิดนะครับ แปดสิบสาม Ball Control แปดสิบห้า Dribbling เก้าสิบ Tight Possession แปดสิบสอง Low Pass Lofted Pass เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับ Finishing ไม่ได้ขี้ๆนะครับ ก็ เจ็ดสิบสี่ ก็โอเคนะครับ ดู speed ครับ อันนี้รวม boost ครับ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้น Acceleration นะครับ เก้าสิบเอ็ด ครับ Kicking Power ก็โอเคนะครับ แปดสิบเอ็ด balance ครับ เก้าสิบสอง เลยนะครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ สาม เต็ม สี่ ครับหาแนะนำเลยครับ ก็ อัพ auto ไปเลยนะครับ ผมลองปรับแล้วมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำอัพ auto ไปเลยก็จะพอดีกับปีกนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเล่นปีกซ้ายขวาได้เอาเถือเอามาเปิดนั่นเองครับ ทีแรกว่าจะลดค่าพลัง passing ลงมันผมว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็อัพ auto ไปเลยนั่นเองครับสำหรับเปโดเนโตบอกเลยจิ๊ดจัดเล่นได้สารพัดประโยชน์แน่นอนนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลองเล่นแล้วน่าจะติดใจกันทุกคนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ